งาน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 วันนี้เรามาเล่น Surf Obby กันดีกว่านะครับ เป็น map Surf Obby นั่นเองไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับ ไปกันเลยชึบมาถึงปุ๊บก็เริ่มแบบนี้นั่นเองชึบโอ้โห อูนไปได้ไกลสุดนะเด้โอ้ยชึบมีฉลามด้วยนี่ระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นระเบิดพุ่งโอ้โหเป็นระเบิดสายฟ้าพุ่งนั่นเองนี่ลุยกันต่อชึบโอ้โห โอ้โหเรามาได้5%แล้วแป๊บเดียวเองอะเนี่ยอย่างแจ๋วชึบตอนนี้เป็นทางบันไดขึ้นไปชึบ ค่อยๆ slow motion แต่ก็ดีหน่อยนะเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆหลบสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นตามทางเนินเขาชึบแล้วก็ติดตัวอูดอู้หู เรามา sprint ฟรีกันดีกว่าว่า sprint ฟรีเรานั้น จะได้อะไร มาดูกันชึบขอโหดๆปีกก็ได้ หรืออะไรก็ได้ หูกระโดดคู่3 นาที กระโดดคู่เป็นยังไงนะ ต้องลองกันละต้องลองกันละชึบวู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้กระโดดได้2 ครั้งแล้วอ่ะอ๋อกระโดดคู่คือการกระโดดได้2 ครั้ง เราตุยเลย โดนฉลามแล้วก็ตุยตุยเหรอตุยพุ่งมาต่อเนื่องยาวๆชึบกระโดดใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยฉันสตีฟนะก็ต้องไล่แกนี่เอง ได้เลยครับเตรียมตัวลุยกันสตีฟเตรียมตัวชึบตอนนี้มีสมอเรือซะด้วยไงเตรียมตัวกระโดดชึบไปตามทาง ฮึบสไลเดอร์วู้ฮู้หลบสิ่งกีดขวางด้วยชึบมีสมอเรือมากั้นทางเราด้วยนะเนี่ยตรงนี้กระโดดขึ้นไปข้างบนชึบวู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ติดแง่งติดแง่งแต่ก็ลอยขึ้นมาได้นะครับ นี่เข้ามาในเนินแล้วอุ้ยตัวนี้ต้องกระโดดนะเนี่ยโอเค กระโดดได้อยู่ชืบมาแล้วมีรางวัลอีกแล้วดิตรงนี้นั่นเองได้รับเหรียญมา100เหรียญนั่นเอง เราสามารถซื้อบอร์ดได้ด้วยเดี๋ยวเราดูบอร์ดดีกว่า บอร์ดอันใหม่เราดีใส่เลย รับรางวัลด้วยต้องรับรางวัลถึงจะได้บอร์ดนะครับ นี่ แสดงว่าบอร์ดจะไม่ได้ฟรีนั่นเองต้องรับรางวัลเหรอเนี่ยโถเอ้ยมีรางวัลตรงนี้ด้วย50เหรียญโอเค ถือว่าได้อยู่ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ยเต็มตัวชึบกระโดด พอเราได้เข้าเส้นชัยเราน่าจะมีเหรียญเพิ่มขึ้นนะครับนะพอได้เหรียญเพิ่มขึ้นแล้วเราน่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนดูจากทรงละเต็มตัวมาชึบมาแล้วอึบโอ้โหผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่เรื่อยๆรัวๆเรื่อยๆรัวๆชึบมีรางวัลอีกแล้วโอ้โหรางวัลมันเยอะจริงอะไรจริงอะเนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยมีรางวัลเชิญเพื่อนด้วย เชิญคนนี้ดีกว่าเชิญคนนี้เลยหนึ่งคนเลยจังหวะนี้หนึ่งคนนะครับ เชิญแล้วนะดิ ชึบ ไปกันต่อลุยกันต่อยาวๆดีกว่า นี่เรามาเชิญเพื่อนไร้สาระไปยาวๆดีกว่า แล้วเราก็ลุยชุบกระโดดลบ10 นาทีแล้วอะเราต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริง10 นาทีเลยอะ ชุบมาแล้วเรามาได้10 นาทีแต่ยังมีเพื่อนตามหลังเราอยู่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบร้อน มีคนที่เข้าเส้นชัยไปก่อนหน้าเราแล้ว แต่ว่าเราเข้าทีหลังนั่นเอง ไม่เป็นไรนะครับ ถึงเราจะเข้าทีหลังแต่เราก็สนุกเพลิดเพลินไปกับมันนะครับ นี่ไปเลยชู อุ้ยตรงนี้มีทางให้เลี้ยวซ้าย โอ้โห เป็นแบบนี้ นี่ชูปูฮู อู้เรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆเรื่อยๆยาวๆกระโดดชึบไปแล้ววู้ฮู้ นี่อุ้ยโดนเลเซอร์ก็ไม่ได้นะเนี่ยโอ้โห แสดงว่าเราต้องรอนะเนี่ยมาแล้วรอแล้วชึบมาแล้วอูนไป ไป ไปหลบทุนระเบิดปุ๊บพุ่งอุ้ยพุ่งไม่ทันโอเคแต่ไม่เป็นไรเข้าข้างล่างได้ โอเคไปต่อ 56% แล้วตอนนี้ไม่ยากเท่าไหร่ไปได้เรื่อยๆนะครับปูดปูด ปูดนี่ไปแล้วชืบโอ้โห อู้ได้อุ้ยเรามีเพิ่งสังเกตเห็นว่าเรามีเงินเยอะขึ้นเราสามารถซื้อบอร์ดได้แล้วเอาเป็นห่วงยางอันนี้ดีกว่านี่ห่วงยางเลย เป็นเจ้าของแล้วห่วงยางแล้วก็ติดตั้งได้เลยไหมติดตั้งได้เลยไหมติดตั้งได้แล้วดูเป็นห่วงยางแล้วดูดินี่นี่ดูเป็นห่วงยางแล้วนี่นี่นอนเล่นละเราไม่นั่งเล่นละไม่ยืนแล้วเมื่อยเรานอนเล่นละนี่มาแล้วชู ไปแล้วจ้าเออ โหชนเลย ชนเลยไปแล้วอู้ ชูห่วงยางแล้วเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆด้วยอ่ะโอ้โหแล้วก็แรงขึ้นด้วยจริงด้วยนะเนี่ยแรงขึ้นเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าไหมสตีฟใช่แล้วล่ะฉันก็ว่ามันแรงขึ้นนะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยยิ่งเล่นยิ่งแรงใช่แล้วเราเปลี่ยนบอร์ดอันใหม่เรื่อยๆดีกว่าเพราะจะทำให้เรานั้นแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นี่สุดยอดชึบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบอร์ดใหม่มีอันอื่นอีกไหม มีอันนี้400มีเงินพอด้วยซื้อเลยเป็นบูจี้บอร์ดนั่นเองนี่นอนเล่นแล้วตอนนี้ครับจากนอนข้างหลังตอนนี้นอนข้างหน้าแล้วเด้นี่อย่างแจ๋วชึบไปแล้วจ้าแรงขึ้นด้วยอู้ ดูดูดูไปแล้วชึบพุ่งโอ้โห อู้ยิ่งเข้าเส้นชัยเราจะยิ่งได้เหรียญมานะครับพอเราได้เหรียญแล้วจะมาซื้อบอร์ดใหม่นั่นเองโหนึกว่าจะต้องรอเข้าเส้นชัยก่อนนะเนี่ยเราลืมสังเกตไปยังเห็นได้ชัดเจนโอเคแต่ก็ดีแล้วล่ะเพื่อความเพลิดเพลินนั่นเองดู อ้ว ลอยไปไกลเลยดิ ชึบเพื่อความเพลิดเพลินของเราเราจะต้องพุ่งไปให้ไกลที่สุดแล้วก็แรงด้วยนี่ได้บอร์ดมาได้เงินมาแล้วก็จะซื้อบอร์ดใหม่นั่นเองชึบโอ้โหอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ละเพลินอันนี้ละเพลินชุบกระโดดหลบนี่หลบสิ่งกีดขวางได้แล้วนี่สุดเจ๋งไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวจะเข้าเส้นชัยแล้วอีกอึดใจเดียว 25% เท่านั้น โอ้โหล่วงจนได้เลยนี่โอ้โเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยเออชุบตรงนี้ต้องใจเย็นด้วยต้องใจเย็นนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้โห มันมียากตรงจุดนี้หรือเปล่าเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่กระโดดหลบฟึบ ฟึบไปแล้วตอนนี้รอนิดนึงชึบไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าอ้าวเรามาทันอันดับนี้แล้วเหรอเนี่ยสวัสดีครับสวยพี่มาช่วยแล้วครับพี่ตามหลังมาติดๆนะครับได้เลยเด็กน้อยตามฉันมาสิเดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูอะไรมันๆได้เลยครับนี่แซงไปก่อนนะครับลาก่อนรอฉันด้วยสิไอ้กระจอกไม่ได้นะครับผมรีบไปดิผมรีบผมขอไปก่อนนะครับสุดสวย ชุบเขามาหรือยังนะเขามาหรือยังนะเขาไปแล้วโอเคเราไปกับเพื่อนดีกว่าเพื่อความเพลิดเพลินสวัสดีครับสุดสวยรอด้วยนะครับกำลังไปครับได้เลยไอ้กระจอกรีบมาซะ โอ้โหชนฉลามเอามาไปแล้วอูดบูดพุ่งว้าว ไปแล้วพุ่งอีกรอบอุ้ยพุ่งอีกรอบไม่ทันนะเด้ ชึบมาแล้วเจอเพื่อนด้วยมาแล้วสวัสดีครับสวยผมมาอีกแล้วครับมาเลยไอ้กระจอกตามฉันมานะได้เลยครับแต่บอร์ดเราเหมือนจะแรงกว่านะครับทุกคนดูดิถ้าเป็นทางตรงบอร์ดเราแรงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนี่แรงกว่าจริงด้วยแล้วเราก็แซงหน้าไปไกลแซงหน้าไปไกลนะครับแซงแล้วไม่รอแล้วนะครับตอนนี้มัน เวลานานเกินไปแล้วที่เราจะแบบว่าเข้าเส้นชัยอะเด้เรามาไกลเรายิ่งได้บอร์ดใหม่ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับนี่สุดเจ๋งตอนนี้พุ่งวู้ฮู้ อุ้ยแซงเพื่อนอีกแล้วดิโอ้โห ดูดิยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆอะแรงขึ้นเรื่อยๆอะ พุ่งวู้ 84% แล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวก็มาไกลแล้วอะ ชึบไปแล้วกระโดดชู มาใครเหรอใครก็ได้จังหวะนี้ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับพุ่งวู้โอ้ไปได้แล้วตัวนี้ กระโดดชึบอุ้ยโดนไม่เป็นไรโดนไม่เป็นไรโอเคฟืบไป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 ตัวนี้มีให้พุ่งอีกแล้วพุ่งวู้ อูดหูแรงขึ้นนะดิ แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเหมือนว่าเราจะเอาหน้าโต้ลมจนเมื่อยแล้วนะแล้วเปลี่ยนบอร์ดดีกว่าเด็กน้อยได้เลยครับมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนบอร์ดกันก่อนดีกว่า ชึบมีบอร์ดไหนราคาถูกอุ้ยมีบอร์ดกล้วย500โอ้โหเงินยังขาดอยู่โอเคเราใช้บอร์ดอันนี้ดีกว่า บอร์ดอันนี้ดีอันนี้มากดีกว่าเป็นแบบนี้เลยดู เป็นอันนี้แหละแรงเหมือนกันแต่ว่าไม่แรงเท่าอันเมื่อกี้นะครับแต่ก็แรงเหมือนกันกระโดดชุบอูดอูดเรานอนดีกว่านอนไปข้างหน้าแล้วเอาหน้าโต้ลมแล้วเราแบบว่า หน้าแบบชาเลยอะเด้เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่า ชุบหน้าเราชาแล้วเอ้ยโอ้โหเกือบร่วงแต่เราไปได้อะดิลุยเลยฟืบเหลือ 10%แล้วทุกคนใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอึดใจเดียวอึดใจเดียวเท่านั้นอุ้ยชุบตัวนี้หลบเลเซอร์โอ้โหเลเซอร์อันใหญ่เบ้อเริ่มตัวนี้เริ่มยากละเริ่มยากแล้วต้องขัดสมาธิแล้วตอนนี้ไปเลยแบบนี้นี่ผ่านแล้วโอ้โหมันก็จะยากกว่านี้เนี่ยใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยพุ่งพุ่งยาวๆยาวๆครับยาวๆครับอีก 8%แล้วก็จะเข้าเส้นชัยแล้วโหที่แสนยาวนานเองที่แสนยาวนานในที่สุดก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว ฟืบอูดโอ้โห โอ้โหดูอุ้ยหลบทุนระเบิดโหหลบได้ ไปต่อชูปูวูวูวู ชู ลอยขึ้นไปครับเข้าทุนเข้าทุนแล้วก็พุ่ง นี่อีกจุดใจเดียวชูบไปแล้วครับจังหวะนี้กระโดดชู ชู ชู อู พุ่งอู้ อีก 5%เท่านั้นนะดิเข้าเส้นชัยแล้วชู วู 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 ชูไปแล้วตัวนี้พุ่งวูไปแล้วตัวนี้ต้องเข้าขวานิดนึงเพื่อหลบทางเพื่อหลบทางโอ้ยเกือบร่วงโอ้ยมีเพื่อนเพื่อนจะเข้าเส้นชัยก่อนเราไม่ได้เพราะเรามาไกลแล้วนะเพื่อนนายจะแซงเราตอนท้ายเกมไม่ได้นะครับชิบไปแล้วอูด 98% แล้วตอนนี้พุ่งอูดเราจะต้องไม่แพ้บอร์ดกากๆเราจะต้องไม่แพ้บอร์ดกากๆอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนพุ่งไปแล้วอูดเราแพ้บอร์ดกากๆอะดิโอ้โหในที่สุดเราเข้าเส้นชัยแล้วทุกคนโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูสิ่งนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับการเล่นสเก็ตบอร์ด Surf Obby ที่แสนยาวนานสนุกมากเลยอันนี้อย่างมันเลย